สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วดู สิบห้าสูตร ถูกไปสามสูตรเองค่ะ มันออกตัวเก่าเนาะ ไม่คิดไม่ฝันเลย มาดูต่อค่ะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยจ้า ดูกันเลย เอาที่มันถูกก่อนที่หนึ่งอันดับหนึ่ง ดูเลย ประจำวันที่หนึ่ง เจ็ด หกหก เอาเลขที่ออกก็คือ เก้าศูนย์สาม หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า เราใช้ตัวนี้นะคะ บวก ร้อยมาลัยลงไปเลย สี่ สอง แปด แปดเก้าศูนย์ สี่ห้าหก ได้มาที่หกเจ็ด หนึ่งสองสาม นั่นไง ทำง่ายๆ เข้าง่ายๆ แต่เราไม่ซื้อมันเอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม งวดนี้พอได้อยู่ <laughs> งวดนี้พอได้อยู่ งวดนี้พอได้อยู่ แต่งวดเมื่อกี้นี่ติ้มไม่ได้เลย ได้ศูนย์สามนิดเดียว จัดหนักจัดเต็มศูนย์สองออกศูนย์สาม เลขที่ออกก็หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสองศูนย์เก้า เราจะใช้ตัวนี้นะคะ หนึ่งสอง ศูนย์เก้า สามสอง เก้า ห้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด หนึ่ง หกเจ็ด นี่ไง <laughs> มาตัวเก่าอ่ะ มันมาตัวเก่าอ่ะ ตัวเก่ามันก็หนึ่งสองสามนี่แหละ ก็มาหกหนึ่ง เอาเราเราชอบหกหนึ่งมากกว่า หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เลขล่างมันก็ สองเจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าเก้าหรือเลขเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เราก็จับเอาตัวนี้กับตัวนี้ไง <laughs> มันก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม นี่ไงมาเข้าตัวนี้แต่เรามาจับเอาตัวนี้ เอ้ยเสียดายจัง จัด จัดหนักจัดเต็มเป็นตัวหนึ่ง ออกตัวหนึ่ง วันนี้มันก็มาเจ็ดสองเหมือนเดิม นึกไม่ฝันว่ามันจะออกตัวเก่าอ่ะ เอ้ย เป็นวิน ปวดหัวตึ๊บ เลขงวดนี้มันออกตัวไหน สองหกสี่ แปดเจ็ดสอง สามศูนย์ ใช้เหมือนเดิมสองหก สามศูนย์ หกและเจ็ดแปด เก้า สาม งวดนี้มันมาแปลกงวดนี้มันไม่เหมือนเดิม มันอาจจะไม่ออกตัวเก่าอะ เจ็ด เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสอง มาใหม่ใสไหลกว่าเดิมเก้า สี่ห้าหก จับคู่ก็คือ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เออไม่ผิดยังไม่ผิดนะสูตรนี้ยังไม่ผิดกับหมูนะ สูตรนี้เพื่อนเขาผิดยังไม่ผิดมันเข้าเซ้ย ล่างล่างก็เหมือนเดิมเลยงวดนี้ ล่างก็เหมือนเดิมก็คือ ฝั่งนี้ล่างนะคะ ล่างเราก็จะใช้ที่แปดเจ็ด สามศูนย์ แปดบวกเจ็ดเป็นห้าบวกสามเป็นแปด ตัวเก่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เนี่ยตัวเก่าตัวเดิมอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เก้าศูนย์ สองสาม เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามเอาสี่ตัวนี่แหละล่าง ตัดออกไปมันออกไปแล้ว มันได้ตัวเก่าล่างวันนี้ก็ได้ อืมเอาตัวไหน ตัดไม่ได้สักตัวเลย นี่ตัวไหนอะศูนย์สาม ศูนย์สี่ก็ตัดไม่ได้ โอ้โห เลขตัดไม่ได้ <laughs> เอาไปเลยหกตัว ตัดไม่ได้แต่เน้นเน้นสุดๆคือตัวนี้ ใครชอบมั้งคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอ้ย หลักร้อยมันจะมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า ลองมาก็คือตัวไหน ตัวเดียวนี่แหละ หลักร้อยส่วนมากที่สุดคือศูนย์ แปดบวกสองแปดละเก้าสิบ ศูนย์หนึ่ง แปดบวกห้า แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสามสี่ ตัดไปเอาตัวเดียวศูนย์ หลักร้อยเอาศูนย์มาดิวันที่แล้วมันได้เจ็ดแปดตัดแปดไปเฉยเอาหกเจ็ด คำเตือนค่ะชอบจัดขัดผ่าน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สวัสดีจ้า